สวัสดีค่ะ ก่อนที่จะไปเก็บแปะก๊วย ขอมายืนสูดอากาศริมแม่น้ำอีสอีกสักนิด มันจะได้ยินเสียงผู้ชายคนหนึ่งค่ะ แกพูดโทรศัพท์ค่ะ แกตะโกนดังมากเลย ไม่ ไม่รู้ว่าแกพูดภาษาอะไร แต่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้ ตอนลงมาจากอพาร์ตเมนต์น่ะ ลมแรงแล้วก็ค่อนข้างเย็น แต่ตอนนี้พอเดินไปเดินไป มันจะอุ่นขึ้น อากาศตอนเช้า สำหรับวันนี้นับว่าดีแต่ว่าบ่ายๆฝนจะตกค่ะ แปะก๊วยที่เก็บวันนี้ก็คงเก็บมาแค่เอามาต้มกินนิดๆหน่อยๆเท่านั้น เพราะว่าเก็บมามากแล้วมัน มันกินไม่ทัน นี่ นี่แหละค่ะบรรยากาศของแม่น้ำอีส อากาศดี เรือที่เห็นนั้นก็เป็นเรือตำรวจนะคะ วันนี้ไม่มีเรือนำเที่ยว ปกติตรง ตรงนี้นะคะ ตรงเนี้ยจะมีเรือนำเที่ยวลำสีขาวจอดอยู่แต่วันนี้ไม่มี ทั้งๆที่วันนี้เป็นวันอาทิตย์ แปะก๊วยกำลังเยอะ ถ้ามีที่ตากค่ะ เก็บมาแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาด อู้ แต่ใช้เวลาล้างนานนะ มันเหม็น ล้างให้สะอาดแล้วก็เอาไปวางใส่ถาดผึ่งเอาไว้ สักเดี๋ยวก็แห้งค่ะ แต่ถ้าหากไปเก็บในช่วงที่อากาศเย็นมากๆ ตอนกลางคืนมันจะเป็นน้ำแข็ง น้ำแข็งนั้นอาจจะทำลายเนื้อของแปะก๊วยมั้งคะ พอเอามาตากเก็บไว้เนี่ยแห้งก็จริงแต่ว่าเนื้อของแปะก๊วยจะแข็ง เก็บนานไม่ได้เนื้อแข็งเลย ต้มก็ไม่นิ่ม เอาไปอบก็ไหม้เลย จะพาไปเก็บนะคะ ก็เก็บแถวแถวอพาร์ตเมนต์นี่แหละค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชม ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกด subscribe ให้ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ไม่ทอดทิ้งกันไปไหน ไว้พบกันตรงใต้ต้นแปะก๊วยนะคะ นึกว่าจะเก็บแบบบีบเนื้อออกไม่ได้ สวยนะแบบเนี้ยค่ะ ที่เขาหล่นลงมาส่วนมากแปะก๊วยจะหล่นลงมาเป็นคู่แบบเนี้ย นึกว่าจะเก็บแบบบีบเนื้อไม่ได้ บีบเนื้อไปเลยดีกว่า เพราะว่าอ่างล้างจานเคย เคยตันเพราะเนื้อแปะก๊วย ยังไม่เย็นจัด ถ้าเย็นจัดมันบีบ บีบเนื้อไม่ได้เลย มันปวดไปถึงกระดูกเลยค่ะ ความเย็นมันทำให้ ให้นิ้วปวด เริ่มเหม็นละ เริ่มเหม็นหึงเลย มีน้องๆหลายคนชอบกินนะ ที่คอมเมนต์มาค่ะ น้องบางคนก็กินกับน้ำเต้าหู้ น้องบางคนก็ คือเอาไปผสมในอาหารได้ ได้หลายอย่าง ในบ๊ะจ่างยังมีเลยค่ะ เนี่ย เนี่ยค่ะ เม็ด เผื่อพี่ๆน้องๆที่เพิ่งเข้ามาดูเป็นครั้งแรกค่ะ ปีที่แล้วยังเม็ดเล็กกว่านี้ เออ ปีนี้เม็ดโต แต่อพาร์ตเมนต์ที่อยู่ข้างๆเนี่ย เขาคงไม่ชอบ โดยเฉพาะคนที่รับผิดชอบค่ะ เพราะว่าก็ต้องมาคอยกวาดตรงทางเดิน ไม่งั้นแล้วคนเหยียบสกปรก อ๋อ อุ๊ย วันนี้อากาศดี ไม่หนาวจัด เวลาลมพัดเย็นๆมา นึกถึงตอนสมัยเด็กๆ ช่วงนี้มันจะมี มันจะมี สมัยเป็นเด็กค่ะ กบกับเขียดในช่วงเนี้ย มันอร่อยจังเลย มันๆ แล้วก็มีมะกอกสุก เอามาตำใส่มะกอกแล้วใส่กับมะละกอห่ำๆน่ะ อร่อยมากเลย ยังไงก็อย่าเปิดเพลงนะ ไม่ชอบเลยค่ะ รถที่ชอบเปิดเพลงดังๆ นี่สวยจัง เออ วันนี้เม็ดโตนะเนี่ยค่ะ มันเป็นทางเดินที่ผ่าน นี่ที่มายั่วหมา Morning Hi <laughs> เมื่อกี้มันมีมันมีผู้หญิงผู้ชายหน้าตาเหมือนคนเอเชียสองคนเดินมาแล้วมายั่วหมาเห่า หล่นค่ะ เวลาเก็บแปะก๊วยเนี่ยจะขึ้นไปอพาร์ตเมนต์ จะต้อง เข้าไปในลิฟต์คนเดียวนะคะเดี๋ยวเขาจะสงสัยว่ามันเหม็นอะไรมันเหม็นจริงๆค่ะ เริ่มกัน น้อยๆแบบนี้เก็บไม่ลานตาเพราะเยอะๆมันไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหน ถุงมือไปเกี่ยวกิ่งไม้ตอนที่ไป ไปเก็บเห็ดปวก ค่ะแต่ไม่เป็นไร ยังใช้ได้อยู่เดี๋ยว นะคะตรงตรงเนี้ยมันยังไม่รั่ว เหม็นมาก ขนาดเนื้อ ล้างตั้ง ไม่รู้ว่ากี่กี่น้ำนะ แม้แต่กล้วยยังเหม็นหึงเลย มันจะเป็นขมขมหน่อยๆ คนที่ไม่ชอบรสขมนี่คงกินไม่ได้ค่ะ มันขม เก็บตรงนี้ วางถุงก่อน วางถุง ไม่ห่างจากตรงนี้ค่ะพอเดินไปทางซ้ายเนี่ย ไปถึงถนน มันก็จะเป็น ทางไปขึ้นรถซับเวย์ค่ะ และก็จะมีร้านอาหารไทย คราวนี้มันจะมีแผงขายผลไม้ที่เคยทำคลิปให้ชมค่ะ อยู่แผงหนึ่ง คนขายจะเป็นคนอินเดียแต่ไม่รู้ว่าเจ้าของเป็นชาติไหนอู้ต้องขอโทษนะ กล้องโทรศัพท์มันไม่นิ่งเพราะว่า ไม่ได้ตั้ง ขานะคะต้องถือ มีวันหนึ่งที่ว่ามาซื้ออะโวคาโดแกไปลูกละเหรียญปกติแกขายเหรียญห้าสิบ ลูกว่าล่มเลยถึงบอกเอ๊ะวันนั้นทำไมแกขายถูกจัง ซื้อไปสี่ลูกแล้ว พออีกสองวันต่อมา จะเอามากินค่ะมันเน่า แกทำแบบนี้เท่ากับแก แก แกไม่ซื่อต่อลูกค้านะ คราวนี้มันจะมีหนุ่มแขกคนหนึ่งมา มาขายของวันนั้นน่ะ มาเป็นคนขาย เล่าให้แกฟัง ไม่ได้มีเจตนาที่จะมา มา มาให้เขาจ่ายเงินคืน ไม่มีเจตนานั้น เพียงแต่เล่าให้ฟังว่า วันนั้นนะ อะโวคาโดที่ฉันซื้อไปอ่ะ สี่ ซื้อไปนะ พออีกสองวันถัดมามันเน่าหมดเลย เขาบอกว่าเธอซื้อไปกี่ลูก ซื้อไปสอง สี่ลูก งั้นฉันให้เธอคืนไปสองลูก พอแกให้คืนมาสองลูก ไม่รู้ว่าไปเก็บไว้ไหน จนป่านนี้นึกไม่ นึกไม่ออก สี่วันแล้วป่านนี้เน่าแล้วค่ะ <laughs> นึกไม่ออกจริงๆ เยอะแล้วนะคะเนี่ย เมื่อย มันนั่งยองๆเก็บเมื่อยชอบกินอะโวคาโดกับกล้วยหอม นี่ นี่ใบ เนี่ยค่ะใบ เอาไปต้มเป็นชาดื่ม ดื่มเป็นประจำ คือดื่มอะไรก็ตามค่ะ อย่า อย่าให้นานกว่าสองเดือน แล้วก็หยุด แล้วค่อย แล้วค่อยดื่ม ดื่มใหม่ แล้วค่อยเริ่มต้นใหม่ค่ะ ไม่งั้นมันจะเป็นผลเสียต่อร่างกาย อันนี้ก็เหมือนกันกินได้ครั้งละสิบหก สิบห้า สิบหกเม็ด แต่มันอร่อยอ่ะ มันพอ พอต้มเสร็จใหม่ๆ พอกินอ่ะ อร่อยมากเลย หมาน้อยยังชอบเลยค่ะ โอ้ย ปวดเอว <laughs> ไว้พบกันใหม่วิดีโอต่อไปนะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณทุกท่านเลยที่แวะเข้ามาชม ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกด subscribe ให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ยังไม่ทอดทิ้งกัน ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขสมหวังนะคะ สวัสดีค่ะ